สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
ท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับวันนี้วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่และหลักที่หกออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ
ช่วงบ่ายท่านผู้ชม พาเอฟ ซีพาท่านผู้ชมครับมารุ้นรางวัลน้ำกัน นะครับอยู่ที่บ้านเจลอตเตอรี่
โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
นี่ครับแม่หมูพี่น้อง
เมื่อท่านประธานกรรมการ
สวัสดีค่
อ่า
เห็นว่า
ะ
เป็นทางใดแม่หมูใครแน่บ่
คละกันดีแล้วจะประกาศสัญญาณเพื่อให้
ไข้แน่ละค่ะผู้ชม
อ่าใครแน่พี่น้องหน้าตาสดใสอยู่
กรรมการออกรางวัล ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอล
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังท่านนี่
หมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าค่ะ
หายดีดอกพี่น้อง
จ้ะ
นะครับผมแต่ว่าเพิ่นก็มาลุ้น
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับที่สองเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ
รางวัลนำ เจโบยูพี่น้องเจจักไปเลาะทั้งไหน
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เริ่มแล้ว
เจไปเลาะท่านนี่มาพี่น้องว่าเป็นหยังเอาลุ้นรางวัลไปน้ำกัน รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง พี่น้องลุ้นรางวัล ลุ้นลอตเตอรี่น้ำกันท่านผู้ชม แสงซองเลยพี่น้องเด้อแสงแสงแดดซองอืม แสงซอง
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
เสียงขึ้นอีกไหม
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่งฟังอีกครั้งค่ะ
เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหนึ่งสามหนึ่ง
มีบ่พี่น้องลุ้นรางวัล
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
บ่มีท่านผู้ชม
บ่มีใจ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่หลักที่ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
ลุ้นไป รางวัลเลขหน้า สามตัวครั้งที่สอง
ตื่นเต้นไหมตะวิน
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
เสียงรถเจมา
เลข
เจ
แล้ว
ที่ออก
มาแล้วพี่น้อง
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์ หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
มีปะ
สองมีบ่
สองฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกศูนย์หนึ่งสอง
บ่มีเลย
โอ้ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
จะศูนย์ศูนย์หนึ่งบ่
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งนะคะ
ศูนย์หนึ่งสอง โมมี่ท่านผู้ชม เจเพิ่งมาท่านผู้ชม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ค่ะ เจมาแล
จะใช้อุปกรณ์อ้อกรางวัลหลักที่สี่หลักที่
วค่ะสวัสดีค่ะ
หวัดดีเจหวัดดี
ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ
อ่า รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ลุ้นน้ำกันค่ะรุ่นรุ่น
เอาลุ้นน้ำกันท่านผู้ชม เอา เอาท่านผู้ชม
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
ศูนย์สองสอง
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 โอ้
ศูนย์สองสองนะคะท่านประธาน
ศูนย์
ศูนย์สองสอง
กรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
ศูนย์สองสอง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
คือว่าบ่แม่หมู
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่และหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองพี่น้อง ลุ่นลุ่น
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
สองศูนย์เก้า
สองศูนย์
สองศูนย์เก้า
เก้า เอาบ่มีบ่บ่าวเฒ่า
เฮ้ย
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าอยู่ที่มือเศร้าเนี่ย
เออมื้อเช้าแม่นอยู่
สองศูนย์เก้าฟังอีกครั้งค่ะ
สองศูนย์เก้า
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เอา
คืองามแท้ล่ะ
เลขที่ออกสองศูนย์เก้า
เนาะ
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้ง
โอ้โอ้ยแปดศูนย์เก้า
แปดศูนย์เก้า
ค่ะต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
โอ้ยเสียดายแปด หกศูนย์เก้าโอ
โอ้หกศูนย์เก้าพี่น้
ซึ่งมีเงิน
้ยเนาะ
องหกศูนย์เก้ามือเศร้าเนี่ย
รางวัลรางวัลละ
เกือบถูก
สองพันบาทค่ะ
อืมเอา หน้าที่ระทึกมาแล้วพี่น้อง โอ้มือเศร้าเนี่ยเอาหกศูนย์เก้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
เอาบาดนี้ ใจตุบตุบตับตับแล้วบาดนี้ท่านผู้ชม
ตับตับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่หกนะคะออกรางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะผู้เลขท้ายสองตัว
อ่ะ ท่านผู้ชม นาทีระทึกมาแล้ว นาทีระทึกมาแล้วท่านผู้ชมนาทีระทึกมาแล้ว สาธุเด้อปูเด้อสุกใส่อยู่ใส่ สองตัวตรงๆงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสาธุ
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก
สามหนึ่ง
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 สาม
สามหนึ่ง
ฮะ
หนึ่ง
โอ
สาม
้
โอ
สามหนึ่ง
หนึ่งฟัง้อีกครั้งค่ะ
อุ้ย
สามหนึ่งพี่น้อง
รางวัลเลขท้ายศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ
สาม
ปู
ปัด
แปดเลขที่ออก
เสรีสี่หนึ่งแม่หมู
ถ้าแม่นตัดของข่อยเขาเด่นเนาะ
สาม หนึ่ง
อ่าสามหนึ่งเห็นบ่แม่หมู สามห้า
สาม
รางวัลเลขหน้าสาม
สี่หนึ่ง
สามห้าสี่หนึ่ง
ตัวรางวัลเลขท้าย
โอ
โอ
สาม้ตัว
สาม
้
พร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบ
หนึ่ง
โอ
แล้วค่ะ
้สาม
เอา
ต่อไปจะ
หนึ่ง
พี่น้อง
ทำการออกรางวัลที่หนึ่งนะคะซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทนะคะและรางวัลข้างเคียงรางวัล
รอลุ้น เสียดายเสียดาย ออกสามหนึ่งพี่น้อง
สามหนึ่ง
ที่หนึ่ง
ออกสามหนึ่ง
มีสองรางวัลค่ะเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสน
โอ้เสียดาย
โอ้
บาท
เนาะ
สี่หนึ่งกับบอเนาะ
ค่ะ
แมน
อืมสี่หนึ่งกับบอ
หาได้สี่หนึ่งได้เลย
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอลุ้นรางวัล พี่น้องเสียดายน่าจะเป็นสี่หนึ่งกับบอ แม่หมูฝันไหม
ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวรอรุ้น รอรุ้นรางวัลใหญ่พี่น้อง
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่ใดเจ้าหน้าที่จะทำการเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
อ้าวท่านผู้ชม นาทีระทึกมาแล้ว นะครับ
เพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
สาธุ
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
สุขใส่อยู่ใส่เด้อปูเด้อสามตัวตรงๆงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สาธุ
เลขที่ออก ห้าศูนย์หกสามห้าหก
สามห้าหก
สามห้าหกโอ้
ห้าหกอีกแล้ว
สามห้าหก
โอ้ย
สามห้าหก
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกันยายน
สามห้าหก
ห้าหกอีกแล้ว
พุทธศักราชสองพันห้าร้อย
โอ
พี่น้อง
หกสิบแปดเลขที่อ้อก้
โอ
ตัวเก่า
ห้าศูนย์หกสามห้าหก
สามห้า
โดยที่รางวัล
สามห้า
หก
ที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัล
หก
อืม
ว้าดพี่น้อง
ที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลค่ะเลขที่ถูกรางวัลคือห้าศูนย์หก
โอ
สามห้าห้าห้าศูนย์หกสามห้าห้าและ
้
โอ้ยเนาะ
ห้าศูนย์หกสามห้า
โอ้พี่น้อง
โอ้
คือเป็น
ตัวเก่า
โอ้เจ
จังสั่นล่ะเหรอ
หามาอยู่หาเก้ากลับหัวเป็นหกอีกแล้ว
เนาะ
บ้า
เก้ากลับหัวตัวเก้าอีกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
นะครับ หาหกเมลี่ฝัน
เออของแมรี่ฝันเนาะโอ
เกือบเป็นแปด้โอ้ยพี่น้องเมลี่ฝันอยู่โรงพยาบาล
ยเนาะ
แปดห้าหก
อืมออกตัว
โอ้ยเนาะ
โอ้
เก้าหาตัวเก้าพี่น้อง
ออกตัวเก่า
เขาของแมรี่
เมลี่เพิ่นฝัน
อืม
หกแปดหาเนาะตัดให้ เอฟ ซี อยู่เด้หกหา
แมน
ค่ะ
ค่ะ
อยู่โรงพยาบาลมื้อเช้าก็ลงให้ เอฟ ซี เพิ่นอยู่
ค่ะ โอ้ย
ป๊
โอ้ยเนาะ
เสียดายแถบเบาเท่า
าด
ว่า
เอ้ย
โอ้ยพี่น้อง
อยู่ อันแฟนหมูฝันว่าเพิ่นเสียชีวิตเนาะว่าบ่แม่นเลขเพิ่นจะเข้าละบ่ก็เว้ากันอยู่
อืม อายุเพิ่นหาสิบห้าแต่ว่าลุงลุงก็ว่าอยู่เด้บ่เป็นหาหาหาหกบ่มื้อเช้านี่ลุงว่าเนาะ
อ่ะอืม แม่น
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ยเนาะเสียดาย
ได้เป่าน้ำแล้วมื้อนี้ได้เป่าน้ำแล้วท่านผู้ชม
เป่าน้ำแล้วเฮา
เอา
หากะมาอยู่
ค
เสียดาย
จากนครพนมเนาะ
่ะแมน แมน
อืม
โอ้ยเสียดาย
หาศูนย์ก็ไปอยู่
เก่า
แถ
ข้างหน้า
กลับหัวแม่น
เบาเท่า
เก้ากับหัว
อยู่
ได้เสียดายเสียดายเสียดาย
โอ้ย
ฝันคักว่าเลขออกเอ
หาเก้าเนาะ
หาเก้าพี่น้อง
มื้อเช้าบ่าวเฒ่ามันก็ย้ำคักอยู่ว่าฝันว่าเลขออกหาเก้าว่าซั่น
หาเก้า
มันหักหัว
อืมเป็นหาหกตัวเก่า
มันกลับหัวเบาเท่า
กลับหัวเนาะ
สามห้าหกตัวเก่า
โอ้ย
โอ้ตัวเก่าก็มีผู้ให้อยู่ดิท่านผู้ชม นะครับ
เอาจังไปเบิ่งน้ำกันนะคะ
ได้เป่าน้ำพี่น้องได้เป่าน้ำพี่น้องเอาบ่หมานนะ
มีสำนักใดเขาแน่นะคะ
โอ
พี่น้องเนาะโอ้
ย้ มาตัวหนึ่ง
ย ห้าหก สามห้าหกปาดเลขถูกไอ้ที่เพิ่นมาจุดงวดก่อนปู่ปะขาวต้นโพใหญ่
อืม
ห้าหกสาม
เออเนาะ
มาออกงวดนี้สามห้าหก
ออกงวดนี้
อืม
เสียดายแท้
เอาพี่น้อง
เจ๊ขึ้นลอยแท้
ได้จำประแดกแล้วมื้อนี้นะครับท่านผู้ชมบ่โชคบ่หมานได้อพี่น้องเด
แดกเขาบ่อึด แม่นบ่เอ้
อนะครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งน้ำกัน
อ
มีสำนักใดแน่เขาแน่นะครับออกตัวเก่า
อืมมันออกตัวเก่า
หาหกหกหาโอ้ยเบาเท่ากับฝันคักอยู่
ออกตัวเก่า
ฝันว่าจะว่าออกแล้วออกหาเก้า หนึ่งหา
อื
จะเป็นหาหกกระบอเนาะ
ม
เสียดายเนาะ
อืม
โอ้ย
สิเป็นหาสามก็ได้นะ
เออ เก้าเป็นหกหกเป็นเก้าอีกแล้วพี่น้อง อืม เนาะครับ
เฮ้ยเนาะ
เอานะครับจังไปเบิ่งไปชมน้ำกันนะครับ